ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ 30 ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ 30 กันเลยดีกว่าครับ กรีฟีดและกัตได้กลับมาถึงวินแฮมแล้ว สมาชิกของกองพันเหยี่ยวทุกคนที่กำลังโศกเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อได้เห็นกรีฟีดทุกคนต่างประหลาดใจและคนแปลกใจ แคทก้าได้ตรงเข้าไปกอดกรีฟีดพร้อมร้องไห้โฮด้วยความดีใจ โดยที่สมาชิกคนอื่นๆก็ได้วิ่งตามมาสมทบ ทุกคนตอนนี้เมื่อรู้ว่ากีฟีดยังไม่ตายต่างตรงเข้ามาหากีฟีดด้วยจิตใจที่พองโต แคทก้าที่ยังคงร้องไห้ไม่หยุดจนกรีฟีดต้องปลอบและขอโทษกับแคทก้าที่ทำให้เธอและทุกๆคนต้องเป็นห่วง กีฟีดได้เอ่ยปากชมแคทก้าถึงชุดที่ใส่อยู่ในตอนนี้ ไม่มีความสุขไหนจะเท่ากับความสุขเมื่อชายที่เธอเคารพรักเอ่ยปากชม แคทก้าสวมกอดกีฟีดด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมสุข ในฉากที่มีแต่ความอบอุ่นและสะเทือนอารมณ์ของมิตรภาพ มันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับบุคลิกของกัต เขาได้ปลีกตัวจากไปอย่างเงียบๆหลายวันต่อมาพิธีศพขององค์ราชินีก็ได้ถูกจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติ ข่าวการย่างสดขององค์ราชินีพร้อมเหล่าเสนาคนสนิท และเรื่องความพยายามที่จะลอบฆ่ากีฟีดได้มีข่าวลือว่าอาจจะเป็นฝีมือของนักฆ่าของฝ่ายจูดาห์หรือไม่ก็อาจจะเป็นบุคคลที่3ที่มีเป้าหมายเพื่อขัดขวางการสงบศึกของระหว่างมิดแลนด์และจักรวรรดิทิโอดอร์ ถึงแม้จะมีการพบศพของคนที่ต้องสงสัยว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่มันก็ไม่มีหลักฐานหรือเบาะแสอะไรที่จะไขเรื่องราวทั้งหมดให้กระจ่างได้ และเมื่อวันเวลาผ่านไปความจริงทั้งหลายเหล่านั้นก็ค่อยๆจางหายไป ในความมืดมิด1 เดือนต่อมาในยามดึกคืนหนึ่ง มันเป็นเวลาที่ทุกคนกำลังหลับไหล กัตได้เก็บข้าวของที่จำเป็นของเขาใส่เป้ใบหนึ่ง พร้อมกับทิ้งเกราะและดาบที่หักของเขาไว้ มันเหมือนกับว่า เขาต้องการทิ้งตัวตนทั้งหมดที่มีของเขาเอาไว้ที่นี่ เพื่อจากไป ไม่ใช่ในฐานะของในกองแนวหน้าของกองพันเหยี่ยว แต่เขาไปในฐานะของทหารรับจ้างคนหนึ่ง แคทก้าที่กำลังดูหิมะตกภายใต้ผ้าห่มที่อบอุ่น แต่แล้วเธอก็ได้สังเกตเห็นใครคนหนึ่งกำลังเดินฝ่าหิมะไป ในเวลาดึกดื่นเช่นนี้ ใครกันนะที่ออกมาเดินเล่นในเวลาที่เหน็บหนาวแบบนี้ เมื่อแคทก้าลูบกระจกหน้าต่างและเพ่งมองให้ดี เธอก็พบว่าใครคนนั้นก็คือกัต แคทก้าได้วิ่งออกจากห้องนอนของเธอไปหากัตในทันที โดยในระหว่างที่แคทก้าออกตามกัตไปอยู่นั้น เธอได้สวนเข้ากับจูโดและโคคัตที่โถงทางเดิน ท่าทีที่รีบร้อนของแคทก้าทำให้จูโดอดสงสัยในพฤติกรรมของแคทก้าไม่ได้ แคทก้าตามกัตทันก่อนที่เขาจะออกนอกเขตของวินแฮม แคทก้าได้ถามกัตถึงความแน่วแน่ที่กัตคิดจะออกจากกองพันเหยี่ยว กัตยังคงนิ่งเงียบ บางทีการเงียบมันก็ดูจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนมากกว่าคำพูด แคทก้าได้พยายามใช้มิตรภาพที่เกิดขึ้นมาใหม่ของเขาทั้งสองคนที่ตอนนี้มันดูจะพัฒนาไปมากขึ้น เพื่อเป็นแรงจูงใจให้เขาอยู่ต่อ ข้าได้ตัดสินใจแล้ว กัตตอบคำถามนั้นกับแคทก้า คำตอบที่สั้นแต่แน่วแน่ กัตได้อธิบายกับแคทก้าว่าเขาจำเป็นต้องไป เพราะเขาไม่อาจที่จะค้นหาและบรรลุความฝันของตัวเองได้ ถ้าหากเขายังคงอยู่ภายใต้ความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าความฝันของกรีฟีด กัตได้กล่าวถึงแคทก้ากับกรีฟีดเพื่อให้บทสนทนาที่เกี่ยวข้องกับเขานั้นสั้นลง แคทก้าที่อึกอักกับความแน่วแน่ของกัต และตอนนี้เธอก็ไม่สามารถหาข้ออ้างหรือเหตุผลอะไรที่จะมาฉุดรั้งกัตเอาไว้ได้ จูโดและโคคัตที่สงสัยในพฤติกรรมของแคทก้าได้เดินตามออกมา จูโดได้ชวนกัตกลับไปที่วินแฮมเพื่อพูดคุยอะไรด้วย โดยทิ้งแคทก้าไว้ที่กลางทางท่ามกลางหิมะนั้น แคทก้าได้พยายามใช้ความคิดที่จะเหนี่ยวรั้งกัตไว้ และดูเหมือนเธอจะฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่าง ในเวลานี้ก็คงจะมีแต่กีฟีดเท่านั้นที่จะสามารถยับยั้งกัตเอาไว้ได้ แล้วแคทก้าก็รีบตรงไปหากีฟีดทันที จูโดได้พากัตและโคคัตไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในวินส์แฮม ที่นั่นกัตดูจะเป็นที่รู้จักเป็นอย่างมาก จูโดและกัตได้เริ่มสนทนากัน ในขณะที่โคคัตพูดคุยจีบสาวเสิร์ฟในร้าน จูโดถามกัตถึงเหตุผลที่กัตต้องการจะจากไปในเวลานี้ กัตยอมรับกับจูโดว่าจริงๆแล้วกัตก็มีแนวคิดที่จะออกจากกองพันเหยี่ยวตั้งแต่ก่อนที่จะออกรบที่โดนเดย์ จูโดถามกัตถึงความอึดอัดคับข้องใจของกัตที่มีต่อกองพันเหยี่ยว โดยกัตเองก็หาคำตอบในเชิงรูปธรรมที่จะมาตอบจูโดไม่ได้ เพราะกองพันเหยี่ยวมันช่างแตกต่างกับกองทัพรับจ้างทั่วไป โคคัตที่ยังคงจีบสาวเสิร์ฟในร้านอยู่นั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วเขาแค่ไม่ชอบกัตที่พอมาถึงจุดสูงสุดแล้วกลับจะมองข้ามมันไป ในเวลานี้ในมิดแลนด์ไม่มีใครที่จะไม่รู้จักกองพันเหยี่ยวโคคัตพูดขึ้นเสียงดัง ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนไม่มีใครเลย ที่จะไม่รู้จัก และอีกไม่นาน เขาเองก็จะได้เป็นขุนนาง เรื่องแบบนี้น่ะถ้าเป็นคนธรรมดาอย่าว่าแต่คิดเลยแค่ฝันก็ยังยาก แต่ในตอนนี้เขาก็ได้มันมา แต่กัตกลับจะทอดทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปอย่างไม่ใยดี โคคัตได้ต่อว่ากัตโดยที่โคคัตเองก็อาจอั้นที่จะหาคำไหนมาว่ากัตได้ คนที่ไม่มีความฝันอะไรเช่นเจ้าทำได้ก็แค่ฆ่าคนกับเหวี่ยงดาบ มันก็คงเหมาะแล้วที่เจ้าคิดได้เท่านี้ โคคัตพูดขึ้นกับกัต ใช่มันก็จริงอย่างที่เจ้าพูด กัตกล่าวขึ้น ข้าน่ะไม่รู้อะไรเลยนอกจากการควงดาบ ในตอนเด็กกว่าที่ข้าจะรู้ว่าตัวเองชอบอะไร ในมือของข้าก็กำดาบแล้ว และยิ่งอยู่ในสนามรบ สิ่งที่คิดได้ก็เพียงเพื่อเอาชีวิตรอดแค่นั้นจริงๆนี่คือสิ่งที่คิดได้ในเวลานั้น แต่สิ่งที่กัตเฝ้าฝันหา มันอาจจะไม่ใช่รูปธรรมที่จับต้องได้หรือสถานะทางสังคมอย่างที่โคคัตเข้าใจ แค่สักครั้ง สักครั้งที่มีใครสักคนหันมามองเขาบ้าง แค่สักครั้งก็ยังดี เขาใช้ดาบเป็นเครื่องนำทางในการตามหาของที่ว่านั้น แต่สุดท้ายมันก็แค่ความคิดของเด็กๆที่ขาดหายไปของเขา แต่แล้วในวันที่เขาได้พบกับกองพันเหยี่ยว เขาก็ได้พบกับคนที่หันมามองเขา มองที่ตัวตนของเขา กรีฟีดที่เริ่มต้นจากศูนย์แต่กรีฟีดก็ยังขวนขวายไขว่คว้าจนได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนเองปรารถนามา คำพูดของกรีฟีดที่ลานน้ำพุนั้นยังจิกจำอยู่ในหัวของกัตได้เสมอ คนที่ใช้ชีวิตโดยไร้จุดมุ่งหมายไร้ความฝัน คนคนนั้นไม่มีค่าพอที่จะเป็นเพื่อนของกีฟีด ถ้ากัตต้องอยู่เพื่อฝันของคนอื่น เขาก็ไม่คู่ควรที่จะเป็นเพื่อนของกีฟีดได้ กัตอยากจะยืนเคียงข้างกีฟีดด้วยฝันและความสามารถของตัวเอง คำพูดของกัตทำให้โคคัตร้องอุทานทันที กับความฝันของกัตที่จะยืนเคียงข้างกับกีฟีด กรีฟีดในสายตาของโคคัตนั้น เขาช่างดูแตกต่างกับทุกคน เขาคือคนที่พิเศษยิ่งกว่าใคร อีกทั้งตำแหน่งต่างๆในกองพันเหยี่ยวที่กัตได้รับอยู่ในขณะนี้ทั้งหมดก็ได้จากกีฟีดแทบทั้งสิ้น กัตได้บอกกับโคคัตว่าตำแหน่งหรือยศศักดิ์มันไม่ใช่อะไรที่เขาต้องการ อะไรที่เขาค้นหานั้น มันพิเศษกว่านั้นมาก โคคัตลุกขึ้นตบโต๊ะเสียงดังถึงข้ออ้างที่ไร้สาระของกัต ตอนนี้ภายในร้านทุกคนต่างเงียบกริบเพราะเสียงของโคคัตที่เริ่มดังรุนแรงขึ้น โคคัตได้บอกกับกัตว่า มีไม่กี่คนที่จะสามารถเติมเต็มความฝันของตัวเองให้สำเร็จได้แต่สำหรับความฝันที่เป็นข้ออ้างของใครอีกหลายคน มันก็เป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ไม่ประสบความสำเร็จได้ในโลกแห่งความเป็นจริง ความฝันที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง มันก็เป็นแค่เรื่องที่ไร้สาระ กัตนิ่งก่อนจะตอบโคคัตว่า ความฝันหรืออะไรเหล่านี้ เจ้าไม่เคยมีเลยเหรอ คำถามที่จี้ใจดำโคคัตนั้นมันทำให้เขาเลี่ยงที่จะตอบแล้วเดินออกจากร้านไป ใช่ ทุกคนล้วนก็ต้องมีความฝัน อยากเป็นนายคนอยากเป็นนายตัวเองอยากเป็นคนรวยอยากเป็นคนที่มีชื่อเสียง ทุกอย่างก็คือความฝัน ความฝันที่เป็นแรงผลักดันให้หลุดพ้นจากโลกแห่งความเป็นจริง ใช่โคคัตเองก็มีเช่นกัน จูโดได้บอกกับกัตว่าก่อนหน้าที่โคคัตจะมาอยู่กับกองพันเหยี่ยว เขาเป็นถึงหัวหน้ากองโจรถึงจะมีสมาชิกแค่10คนถึงจะดูเล็กน้อยแต่นั่นก็อาจจะเป็นเศษเสี้ยวหนึ่งของความฝันที่โคคัตมีก็เป็นได้ จูโดเองถึงแม้จะมีทักษะในด้านดาบและมีดที่ยอดเยี่ยมหรือแม้แต่การปรุงยาแต่ทั้งหมดที่พูดมาเขาก็ไม่ได้เก่งที่สุดในเรื่องไหนเลย ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจว่าถ้าเป็นที่หนึ่งไม่ได้ก็ขออยู่ร่วมเคียงข้างกับคนที่เป็นที่หนึ่ง ความฝันของคนเรามักจะมีผลประโยชน์และความโลภเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอ จูโดพูดต่อ แต่สำหรับกัตนั้นดูแตกต่างออกไป เพราะตอนนี้ตำแหน่งขุนนางและอัศวิน มันไม่ใช่สิ่งที่กัตค้นหา เมื่อ3 ปีที่แล้วบนกำแพง จูโดเคยบอกกับกัตว่าที่นี่เจ้าอาจจะค้นพบก็ได้ แต่ในเวลานี้จูโดอาจจะคาดการผิดเสียแล้ว จูโดยอมรับการตัดสินใจของกัตและไม่คิดจะขัดขวางกัต เขาลุกขึ้นพร้อมที่จะไปส่งกัต เขาหวังว่า กัตคงจะพบในสิ่งที่เขาถวิลหา พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว จูโดที่เดินมาส่งกัตได้ถามถึงความสัมพันธ์ของเขากับแคทกา จูโดได้สังเกตว่าพวกเขาสนิทสนมกันแค่ไหนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา และจูโดได้เสนอกับกัตว่าควรจะชวนแคทกาไปด้วย กัตดูจะไม่เห็นด้วยเพราะแคทกาคือคนสำคัญคนหนึ่งของกองพันเหยี่ยว และเหนือสิ่งอื่นใด แคทกาก็รักและเคารพกีฟีดมาก จูโดได้บอกกับกัตว่าเรื่องของแคทกากับกีฟีดนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่ากีฟีดเริ่มต้นมาจากศูนย์ และไต่เต้ามาจากความฝันด้วยมือเปล่า เขาก็แค่คนธรรมดาที่ก้าวมารับตำแหน่งอัศวินได้แค่นี้ก็เรียกได้ว่าเกินฝันมามากแล้ว แต่กีฟีดที่ก้าวหน้ามาได้ก็เพราะสงคราม แต่เมื่อสงครามระหว่างมิดแลนด์กับจักรวรรดิทิโอดอร์ได้สิ้นสุดลง กรีฟีดก็ดูจะไม่มีโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองในเชิงการรบความก้าวหน้าของเขาก็ดูจะน้อยลงตามไปด้วย ถึงแม้จะได้ตำแหน่งถึงจอมทัพก็ตามแต่สุดท้ายก็เป็นแค่ทหาร ไม่มีทางที่จะไปได้ไกลกว่านี้ ทางที่ใกล้และได้ผลที่สุดคือเจ้าหญิงชาลอต จูโดบอกกับกัตที่นิ่งฟังอยู่ เจ้าหญิงมีสิทธิ์โดยชอบธรรมบนบัลลังก์ของมิดแลนด์ อีกทั้งตอนนี้อโดนิสก็ตายอย่างปริศนาจากข่าวลอบสังหารยูริอุส แถมตอนนี้องค์ราชินีที่กุมอำนาจขุนนางเข้าไว้ในมือก็ประสบเหตุในคืนที่กีฟีสถูกวางยา เท่ากับว่าตอนนี้รัชทายาทที่เหลืออยู่เพียงองค์เดียวก็คือเจ้าหญิง กัตได้แต่ฟังจูโดพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาอย่างอึดอัดใจ จูโดเป็นคนที่ฉลาดและเฉลียว ถึงเขาอาจจะคาดการอะไรได้บางอย่างแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะเลือกใส่ใจกับสิ่งที่เขาควรจะรู้และไม่ควรรับรู้ กัตหวนนึกถึงคำพูดของกีฟีดที่พูดกับเขาเมื่อครั้งอยู่ในป่าว่า กรีฟีดขอให้กัตอย่าแพร่งพรายเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้สมาชิกคนอื่นรู้ ความน่าเชื่อถือดูจะเป็นสิ่งสำคัญของผู้นำ และกีฟีดก็ไม่ต้องการเสียมันไป กรีฟีดต้องการรักษาภาพลักษณ์ในอุดมคติของทุกคนเอาไว้ โดยมีกัตที่คอยจัดการเรื่องราวบางอย่างอยู่อย่างลับๆเช่นนี้ตลอดไป จูโดได้กล่าวต่ออีกว่าตอนนี้ทุกคนที่ขัดขวางเส้นทางของกีฟีดได้ตายไปหมดแล้ว และด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามเจ้าหญิงในตอนนี้ดูจะชอบกีฟีดเอามากๆเมื่อทุกอย่างเปิดโอกาสแบบนี้กีฟีดก็คงบรรลุฝันของเขาได้ในอีกไม่นาน แต่กับแคทก้า กีฟีดคือคนที่มอบชีวิตใหม่จากชีวิตที่โหดร้ายให้แก่เธอ แคทก้าจึงมองกีฟีดมากกว่าคำว่ารัก ถึงแคทก้าจะรักกีฟีดมากแค่ไหนก็ตามแต่แคทก้าก็ไม่สามารถมอบในสิ่งที่กีฟีดปรารถนาได้ซึ่งดูจะแตกต่างกับเจ้าหญิงชาร์ลอต จูโดถามกับกัตตรงๆว่ากับแคทก้าแล้วกัตคิดอย่างไร กัตที่ดูอึกอักกับคำถามนั้น เขาได้บอกกับจูโดว่าแคทก้าคือเพื่อนร่วมรบที่ดีคนหนึ่ง คำตอบของกัตที่ไม่ได้ออกมาจากความรู้สึกที่แท้จริงนั้นมันทำให้จูโดมองกัตด้วยแววตาที่ผิดหวังกับมิตรภาพที่เขามีให้แก่กัต ซึ่งกัตก็ดูเหมือนจะรู้ได้ในทันทีเขานิ่งเงียบไปก่อนจะพูดอย่างไม่เสแสร้งว่า ในสายตาของแคทก้าตอนนี้เธอมีเพียงแค่กีฟีดเท่านั้น เขาในตอนนี้ยังไม่คู่ควรกับแคทก้า คำตอบที่จริงใจนั้นทำให้จูโดเข้าใจถึงความรู้สึกของกัตได้ กัตและจูโดเดินมาถึงเนินเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่นั่นกัตพบว่าแคทก้าพิพินริเคโดและโคคัตได้รอเขาอยู่ก่อนแล้ว ริเคโดที่เด็กที่สุดในกลุ่ม เขาตรงเข้ามาและพูดกับกัตอย่างจริงใจและใส่ซื่อว่า อะไรที่ทำให้กัตต้องทิ้งไปแบบนี้ กัตมองไปที่แคทก้า เขาดูจะเข้าใจดีถึงความคิดของแคทก้าที่ต้องการจะเหนี่ยวรั้งเขาไว้ แต่ในระหว่างนั้นเอง กรีฟีดก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Berserk EP ที่ 30 ก่อนจะจากกันไปนะครับบายสีก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วย โอเคครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ